สวัสดีครับผมเสือหมากเตี้ยสุรินทร์ครับผม วันนี้จะพามาดูต้นหมากเตี้ยที่สวนเราครับผมแบบไซส์คัดพิเศษพร้อมปลูกครับชุดนี้ นี่ครับต้นหมากเตี้ยจริงๆมันเป็นแบบนี้ครับ ให้มาดูกันเลย สวยงามที่พายกดู ต้นมีลักษณะอวบเด่นมากครับผมแบบคัดแล้วนี่ อวบมากครับ ชุดนี้สามารถมารับได้ครับผมหรือ มีบริการจัดส่งครับทั่วประเทศเลยครับชุดนี้ เปิดจำหน่ายแล้วนะครับผม ต้นอวบใหญ่มาก นี่ครับพามาดูใต้ต้นกันเลยประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นแบบคัดแล้วครับผม ลูกใหญ่เปลือกบางทั้งหมดเลยครับผม ต้นแม่คือสวยมากครับชุดนี้พ่อค้าได้เอาเก็บไว้ ก่อนจะขายหน้าร้านพ่อค้าก็จะ ส่งออนไลน์ก่อนนะครับผม นี่ นี่ ให้ดู ตัวจริงสวยมากครับผมนี่ นี่ ดูชุดนี้นะนี่ ดูครับ สวยไหมครับ ชุดนี้ ท่านใดสนใจ สามารถสอบถามได้ครับผม ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด สอง สาม เจ็ด หก เสือครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ